ยังระบาดไม่หยุดนะคะสำหรับการแพร่เชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ ส่งผลให้ตอนนี้ผู้คนในวงการบันเทิงติดเชื้อกันแบบรายวันค่ะ ส่วนแต้ว ณฐพรซึ่งเป็นนางเอกสาวเจ้าของฉายาเจ้าแม่แห่งการกักตัว ที่ก่อนหน้านี้เธอก็ตรวจหาเชื้อโควิด -19 มาหลายครั้ง จากการเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ก็ไม่พบเชื้อนะคะ มาถึงความเสี่ยงครั้งล่าสุดเธอเองก็ตรวจถึง 3 ครั้ง และผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อค่ะ โดยวันที่ 5 เมษายนแต้วได้ทำการตรวจหาเชื้อและผลออกมาเป็นลบ พร้อมกับกักตัวรอบที่ 4 เนื่องจากได้มีการใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ และเธอก็ได้ตรวจรอบ 2 หลังกักตัวมาได้ 7 วัน ผลออกมาไม่ติดเชื้อ ล่าสุดแต้วก็ได้ไปตรวจรอบที่ 3 ในช่วงการกักตัว 14 วัน ซึ่งผลออกมาก็ไม่พบเชื้อโควิด -19 ค่ะ
เรามาอัปเดตอาการและผลการตรวจเชื้อคนอื่นๆกันต่อนะครับเริ่มต้นกันที่นักร้องหนุ่มกันนภัทรก่อนหน้านี้มีโอกาสเจอนนทนนท์ที่ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้หนุ่มกันต้องไปตรวจผลรอบแรกออกมาไม่ติดเชื้อจากนั้นกักตัว 14 วันและไปตรวจรอบ 2 ผลออกมาก็ไม่พบเชื้อครับ มาต่อกันที่ค่ายเพลง Love Is ครับที่มีนักร้องในค่ายติดเชื้อโควิด -19 ไม่น้อยเลยก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของนักร้องในค่ายที่กำลังรักษาตัวขณะนี้อาการของหนุ่มโดมหมอตรวจเจอว่าเชื้อลงปอดต้องให้ยาต้านไวรัสและฆ่าเชื้อ ในส่วนของนนทนนท์ไข้ลดแล้วแต่ว่ายังต้องพักผ่อนเยอะๆครับ โปเต้วงมีนะครับอาการดีขึ้นรู้สึกเหมือนหายแล้วอลินอาการดีขึ้นมีแค่ไอน้องบุ๊กมีน้ำมูกนิดหน่อยมีอาการปวดเมื่อยส่วนว่านวันอาการปกติเริ่มรับกลิ่นได้ดีขึ้น
ทางด้านของ Dream Nutty พิธีกรรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ ที่ได้ร่วมงานถ่ายรายการกับป้องณวัฒน์นะคะ ก็ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อทันที โดยผลออกมาไม่พบเชื้อพร้อมยังกักตัวกันต่อไปให้ครบระยะเวลาที่กำหนดค่ะ มากันที่ครอบครัวของฟลุกเกริกพลนะคะ อย่างที่ทราบว่าคุณฟลุกนั้นติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ต้องแยกจากลูกและภรรยาเพื่อทำการกักตัว ซึ่งน้องนาตาชาลูกสาวตัวน้อยก็ได้ทำการตรวจหาเชื้อครั้งแรกไปแล้ว ผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อนะคะ ล่าสุดผลตรวจรอบที่ 2 ก็ออกมาเป็นลบเช่นเดิม ทางด้านนาตาลีนั้นก็ตรวจหาเชื้อเช่นกัน และกำลังรอผลค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ